Apostrophe s ไม่ได้ใช้ย่อเฉพาะ is อย่างเดียวนะครับ ยังใช้ย่อ was กับ has ด้วย บางคนอาจงงว่า อ้าว แล้วแบบนี้จะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มันย่ออะไรอยู่ ก็ต้องดูบริบทหรือสถานการณ์ของประโยค เช่น She's home now เธออยู่บ้านตอนนี้ apostrophe s ตัวนี้ก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ นอกจาก is นั่นเอง เพราะเป็นปัจจุบัน แต่ถ้า she's home last night เธออยู่บ้านเมื่อคืน อันนี้ก็ต้องเป็น was แน่ๆครับ เพราะเป็นอดีต อ้าว แล้ว has ล่ะ เมื่อไหร่จะรู้ว่า apostrophe s ตัวนี้มันกำลังย่อ has อยู่ ประโยคที่ใช้ has เช่น She's got to go home now เธอต้องกลับบ้านแล้ว apostrophe s got to มาจากรูปเต็มคือ has got to ซึ่งแปลว่าต้อง และโดยมากจะใช้ย่อ has กับพวก present perfect เช่น She's cleaned her house เธอได้ทำความสะอาดบ้านแล้ว ไม่นิยมใช้ย่อ has ที่แปลว่ามีตรงๆนะครับ เช่น She has much money ไม่นิยมย่อเป็น she's much money มาดูการเปรียบเทียบแบบเต็มกับแบบย่อกันนะครับ แบบเต็ม He is calling the doctor แบบย่อ He's calling the doctor เขากำลังโทรหาหมอ แบบเต็ม She is used to staying up late แบบย่อ She's used to staying up late เธอเคยชินกับการนอนดึกคำว่า is used to เป็น modal นะครับ แปลว่าเคยชินกับแบบเต็ม She was singing when I got there แบบย่อ She's singing when I got there ตอนเขาไปถึง เธอกำลังร้องเพลงอยู่พอดี แบบเต็ม It was raining when I arrived here แบบย่อ It's raining when I arrived here ตอนผมมาถึงฝนกำลังตกอยู่พอดี แบบเต็ม Jane has finished her project already แบบย่อ Jane's finished her project already เจนทำโปรเจกต์เสร็จแล้ว แบบเต็ม My son has got to go to see the doctor แบบย่อ My son's got to go to see the doctor ลูกชายผมต้องไปหาหมอ